สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Hopestar Party One เป็นลำโพงนะครับราคาคุ้มค่าตัวหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่อง มีสายสะพายหนึ่งอันตัวสายลำโพงสายต่อนะครับเป็นสายขนาด 3.5 นะ USB Type C แสดงว่า ตัวนี้อาจจะใช้การชาร์จ USB Type C ให้มาแบบนี้นะไม่ได้มีเต้าที่แปลกกว่าเขาเพื่อนเลยนะตัวนี้คือมันจะมีไมค์มาให้ด้วย นะครับเป็นไมค์ไร้สายไมค์คู่หนึ่งมีมาให้2ตัวแบบนี้เลย ร้องคาราโอเกะได้อะทีนี้มาดูด้านในกันบ้าง โอเคเดี๋ยวเราออกมาดู อันนี้คือหน้าตาของมันนะครับ ประมาณนี้ ปุ่มจะมีแบบ เป็นประมาณนี้มีพอร์ตอะไรบ้างมาดู มีเป็น Type C นะครับน่าจะชาร์จเป็นแบบ Type C นะแล้วก็เป็นรูไมค์นะครับขนาด6มิลนะแล้วก็มี USB สำหรับ อาจจะเสียบ USB แล้วก็มีช่อง 3.5 มิลเรียงกันมาเลยมีปุ่มเปิดนะครับอยู่ตรงกลาง Bass Boost นะครับน่าจะเป็นไฟนะปรับแต่งไฟเกี่ยวกับคือด้านหน้าลำโพงเนี่ยมันจะมีไฟนะครับเป็นไฟ RGB อยู่ด้านหน้านะครับหน้าลำโพงแล้วก็มีปุ่ม บวกลบนะครับเป็นเพิ่มเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ด้านข้าง ทีนี้เปิดเครื่องก่อนนะ อันนี้ก็คือไฟนะครับไฟที่เป็นไฟ RGB อยู่ด้านรอบลำโพงนะเราสามารถ กดปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่ม RGB เนี่ยซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะช่วยอะไรคือมันอาจจะมีแบบหลายโหมดหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วย นี่ผมจะกดไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่า แต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นโหมดอะไรของไฟเหมือนกัน กดให้ดูแล้วกัน ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกันส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนะครับซึ่งถ้าเราเปิดเรื่องการเชื่อมต่อครับถ้าเราเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันจะ ขึ้นเลยนะครับว่า Hopestar Party One นะครับเป็น เนี่ยครับผม ให้เราเลือกจับคู่ได้เลยนะเมื่อเรากดจับคู่นะครับ โอเคจะมีเสียงขึ้นมาแสดงว่าจับคู่แล้ว แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมี passive เห็นไหม passive สองฝั่ง ด้านหลังนี่มีรูให้เสียบไมค์ด้วยนี่โอเคเนี่ยประมาณนี้ครับเห็นไหมเขาท่านะแต่เสียงไมค์เดี๋ยวเราต้องทดลองกันอีกทีหนึ่งติดสายเข้าไปด้วย นะครับ ทีนี้เราเวลาเราไป พกพาไปไหน ก็สะดวกขึ้น
Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, cause my style.
I gotta follow my vision, no time for daydreams. All my brothers get money, we call it gang green. Just another day, but I focus still on the same thing. Us against everyone else, I recommend you change.
โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมขอลองไมค์หน่อยนะ เดี๋ยวขอใส่ถ่านแป๊บนึง ใช้ถ่านขนาด 2A 2 ก้อนนะครับ แล้วทีนี้พอเราใส่ถ่านเข้าไปแล้วนะครับ จะมีปุ่มเปิดอยู่ให้เรากดทีหนึ่ง ตัวข้างหน้ามันจะมี LCD เล็กๆอยู่นะครับโหล 1 2 คืออันนี้จากที่ผมลองเมื่อกี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไมค์ตัวนี้มันออกเสียงเป็น Echo อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สามารถจะปรับได้เลยว่าให้เป็นเสียงแบบธรรมดา เพราะว่าถ้าพูดออกมาอย่างเงี้ยครับ จะเป็น Echo ตลอด ก็ตามราคาครับ คือมันมี Echo อาจจะเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับลำโพงหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ คือไมค์ตัวนี้มันอาจจะอยู่ใกล้ลำโพงมากเกินไปหรือเปล่า ก็ถ้าใครชอบนะครับ ถือว่าเป็นลำโพงตัวหนึ่งที่เสียงดีระดับหนึ่ง พกพาได้อะกำลังพกพาได้ แล้วก็มีไมค์แถมมาให้ แต่ไมค์เนี่ยผมว่าอย่าไปหวังอะไรกับไมค์ที่เขาให้มาเลยนะครับ คือเราเอาไว้เปิดแบบต่อบลูทูธแล้วก็เอาไว้ฟังเพลงอะไรเงี้ย น่าจะเหมาะที่สุด เพราะว่าเสียงกลางนะครับ ออกเยอะมากที่สุด ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็ลองดูหลาย ๆ เว็บเป็นของ Made in China ทีนี้มันจะมีราคาที่มัน diff กันเล็กน้อยสำหรับเว็บแต่ละเว็บที่เขาขายกันนะครับ ถ้ามีเวลาก็ดูนาน ๆ หน่อยนะครับ เลือกหลาย ๆ หลาย ๆ ที่นะครับ เปรียบเทียบราคาหลาย ๆ ที่แล้วกัน อาจจะได้ของที่ถูกแล้วก็ช่วงที่มันเป็นโปรโมชั่นอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะได้ถูกลงมาอีก ก็ใครชอบนะครับ การรีวิวอะไรแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะพยายามรีวิวที่มันเป็นไปตามความจริงแล้วกัน คือเราไม่ได้อยากอวยนะครับ ของบางอย่างเราซื้อมาเองนะ เราไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างอันนี้ตัวนี้ผมก็ซื้อมาใช้เอง เพราะว่าผมก็ดูรีวิวมาระดับหนึ่งนะครับ ดูมาแล้ว แล้วก็พอดีมีโอกาสซื้อมาใช้นะครับ มันก็เลยเอามารีวิวด้วยซะเลย